วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดีเจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัยขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทยจงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าให้มีทุกโศกโรคภัยคลาดแคล้วอันตรายขอให้เป็นฝ่ายเดชา วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดีเจ้าภาพสดสีวันนี้เป็นวันทองชัยขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทยจงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา คิดการงานใดขอให้ได้ดังใจต้องการเทพไทยประทานขอให้ท่านสมดังตั้งใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดีเจ้าภาพสดสี วันนี้เป็นวันธงชัยขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทยจงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา มีลูกหญิงชายว่านอนสอนง่ายให้เป็นเด็กดีพร้อมบารมีเป็นศักดิ์เป็นสีคนมองจ้องใจ วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดีเจ้าภาพสดสีวันนี้เป็นวันธงชัยขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทยจงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา ให้รวยให้รวยขอให้ถูกหวยร่ำรวยทั้งปีค้าขายกำไรดีให้เป็นเศรษฐีเมืองไทย วันมงคลสุภดลฤกษ์งามยามดี
ไม่ได้เอา มีเที่ยวเมื่อกี้พระที่รู้จักกันที่บวชของผมนะนะ
เจ้าภาพ
ผมไปดูบอกดูที่เนี่ยว่ามีก็ กุฏิในการเป็นห้องกัน
นะโม
ผมบอกโอเคเดี๋ยว
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะธัม มังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานังปัจจัยยทานังปานิสุทธังอาสวะขยวหังนิพพานังโห สาธุ แดงนะ ยาวเลยนะ
เอาเต็มสูตรเลยนะ
ครับ
ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาพลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปังกปปติอิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพี ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังอายุวัฑฒโกธนวัฑฒโกสิริวัฑฒโกยสวัฑฒโกพลวัฑฒโกวัณณวัฑฒโกสุขวัฑฒโก
นาขอเป็นผู้พยานทำบุญให้ทานตั้งใจพัฒนาพระองค์พระภัยพระนาเส
กอันตรายาปินัสสันตุเตชะสา
อากาศ เวโยพระเจ้าเจ้าป่าเจ้า
ชยสิ ธนาลาภาโสติภยัง
ขอกวดน้ำพลังแผ่ไมตรีพระที่พระอาจารย์พระการ
นั่นท่านมีนิธิพระพุทธ
อายุ
พระโสพระเวทั้งเจ็ดตรงนี้รักษาแดนไกลพระนารีพระเกศทั้งเทวดาสวดน้ำ
ทานุภาเวนะ
ไปพญายมท้าวเวสสุวรรณประการเจ้าวันที่ใหญ่ขอน้ำแผ่ไปโปรดเทวาขอน้ำใจข้าให้ใจบริสุทธิ์ในพระพุทธศาสนาบำเพ็ญบุญญา
สัพเพวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ
ขอเป็นที่สมัยยาโภเวรกรรมสูตรบุญภายภายนอกภายในขอให้แห่งฉันข้าแม้มีชีวิตอยู่ขอให้ร่วมรู้ก่อสร้างโพธิญาณขอให้ท่านของพระนิพพานนิพพานปฏิโต แล้วแต่เมตตาด้วย อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิสุโขโหมิปราศจากความทุกข์อาเวโรโหมิปราศจากเวรอาพยาปัจโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอานีโกโหมิปราศจากความทุกข์ใจทุกข์ใจสุขีอัตตานังปาริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอ เวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปัญญาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปานิหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดเจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจากการทำบุญวันนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้และโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด ขอตั้งสัจอธิษฐานด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้เกิดสติปัญญาญาณไวยชาญฉลาดทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงซึ่งพระนิพพานเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ไมหัง มาตาปิตุนังวาตาเทวันทานิสาธรัง
ขอให้คุณพระบิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขมีความเจริญทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงซึ่งพระนิพพานเถิด
ปัญญาวุติกะเลเตเตทิโนวาเทนะมามิหัง ขอครูบาอาจารย์ของ
ข้าพเจ้าจงมีความสุขมีความเจริญทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงซึ่งพระนิพพานเถิดขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญามีชีวิตที่เกิดจงจำชีวิตที่สุด
สาธุอิติปิโสภควาด้วยพลานิสงส์กุศลที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ข้าพเจ้าขอในภูมิปัจจุบันและอนาคตการในภายภาคเบื้องหน้าหากข้าพเจ้าดับจิตขอให้คิดได้ขอให้เทศไทยเล็งเห็นเป็นพยานขอให้พบดวงแก้วให้คาดแคล้วบ่วงมันได้ประโยชน์พระโพธิญาณเข้านิพพานพ้นทุกข์สุขสบายแม้สิ่งใดอยากได้ก็ขอให้ได้ อย่าได้ช้านัก สิ่งใดที่รัก ก็ขอให้สมอารมณ์หมาย ขอให้พบรักอานิยะทุกทุกชาติ อย่าได้คาดทาย ขออย่าให้ตายท่ามกลางระหว่างอายุ และปัจจุบัน แม้ไม่ได้อรหันต์ก็ขอให้ได้สวรรค์ชั้นสมบัติ อย่าได้ข้องขัดรับสินทุกสิ่งอัน คนใจบาปอยากช้าใจอาทันขออย่าได้มาพบประสบเลยนิพพานปัจโย นะบทสุดท้าย